สวัสดีค่ะ มินพิชยาวัฒนามนตรีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สุวรรณภูมิค่ะ ตอนนี้ Kazz Magazine จะพาพวกเรานะคะ มินแล้วก็พอไปถ่ายแบบกันไกลถึงอิตาลีแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ด้วยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามใน Kazz Channel หรือว่า ไอ จี ของ Kazz ด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแฟนๆ Kazz Magazine ค่ะ ตอนนี้พอดมินอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ไหนไม่รู้ครับ
คือพวกเราเดินทางไปหลายที่มากค่ะ แล้วก็
ตอนนี้อยู่ท่าเรือนะ
ถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ เจนัวเจนัว แขนขาสิคะ นี่
นี่จะให้ดูว่า
อันดับแรกก่อน นี้ ช้อปปิ้งดีนี่เอง เยอะมากนะครับ นี่คือโบสถ์ซานตามาเรียหรือว่าวิหารแห่งเมืองฟลอเรนซ์ ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าปีมาแล้ว การสร้างก่ออิฐใหม่นะครับ
ธรรมดาใช่ไหมครับ เดี๋ยวเจ้าเหรียญเนี่ยยัดเข้าตานะครับ
เอาเหรียญยัดเข้ามา
เดี๋ยวเจ้าเหรียญยัดเข้าตาไว้โผล่ข้างหลังนะ
โอเค โอเค
นี่เหรียญนะยัดเข้าตา เข้าไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยหายไปไหนแล้ว
หายไปไหนอ่ะ
ไม่มีไม่มีไหลแล้ว ไม่มี
อยู่ไหน
มาอีกแล้วฮะไม่มีหามากใช่ไหม
โอ๊ย โอ๊ย ทำไมเป็นคนแบบเนี้ยโอ๊ย
เฮ้ยเริ่มเมื่อยแล้ว เลือดตกหัว
เลือดตกหัว โอเคนะ
สองสาม
สวัสดีครับ วันนี้ก็เราจะมาดวลป่ายชุบกันนะฮะ
ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เรียบร้อยมาเลยค่ะ
ถูกต้องฮะ โอเค
ทีนี้เอากล้องนี้เนาะ
อุ้ยแพ้เลย
แพ้แล้ว
อะไรวะ มาชี้กูทำไมหรอ ไม่ชี้ใคร อ่อนอ่อน
อ่อนอะไรอ่ะ เวียงเวียงเวียง
นี่ลงล่างไหมใคร
ฝากกลับหัว
เยอะ สวัสดีค่ะ มินค่ะ
สวัสดีครับพอดครับ
ครับเออค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็ถ่ายแบบเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวฝากไว้สำหรับหนังสือ Cash Magazine ด้วยนะคะรับรองว่า
ค่ะฝากติดตามเล่มนี้ด้วยนะคะ คู่จิ้นของพอดมินค่ะ